คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ โบราณว่า หากทำแบบนี้ ผัวเลิกเมียร้าง เชื่อว่าจะกลับคืนชีวิตคู่ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ นำมาเล่าสู่กันฟัง หากผัวเขาเมียใคร อยากจะหวนคืนชีวิตคู่กลับมาร่วมเรียงเคียงหมอนนอนเคียงข้าง ย้อนชะตาร่วมกันอีกหน โบราณท่านว่าก็ยังพอมีวิธี สำหรับคู่ที่ไม่สิ้นเวรยังมีชะตาร่วมกัน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อ หากใครจะไม่เชื่อ เราก็ไม่ว่ากัน ก็อย่าเสียเวลารบกวนเลื่อนผ่านอย่างผู้มีการศึกษา แต่หากใครจะลองฟังดูบ้าง ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ถือเป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันก็เป็นได้ ความเชื่อยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ โบราณท่านว่าเอาไว้แบบนี้ หากผัวเมียที่เลิกรา อยากหวนคืนชีวิตคู่อีกครั้ง ท่านให้หาเทียนน้ำหนักเล่มละ4 บาท 2 เล่ม น้ำหนัก4 บาทนะ ไม่ใช่ราคา4 บาท เรื่องสีนั้นก็ไม่เน้นว่าต้องเป็นสีขาวหรือสีเหลือง ส่วนของที่จะต้องเตรียมมาอีกอย่างก็คือเสื้อ กางเกง หรือ ผ้าของคนที่จะถูกเรียกนะครับ คือทั้งหมดที่เอ่ยมานั้นก็เลือกอย่างหนึ่งอย่างใดนะ เป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นกางเกงผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัวอะไรได้หมด แต่เพียงแต่นำเอามาชิ้นเดียวอย่างเดียว และก็ต้องเป็นเสื้อผ้าของฝ่ายที่จะถูกตามให้กลับ แค่นั้นก็พอ แล้วก็หีบพยนต์1 อัน หากใครไม่รู้จักหีบพยนต์ก็ขอให้นึกถึงกล่องที่ทำมาจากไม้ จะมีลวดลายบ้าง ไม่มีลวดลายบ้าง มีความสวยงามก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่ช่างผู้ผลิตนั้นเขามีฝีมือมากน้อยแค่ไหน สมัยนี้ก็น่าจะหาดูยากอยู่ หากไม่เคยเห็นจริงๆก็อยากเห็นจริงๆก็ Google น่าจะช่วยได้เนาะ และก็ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชาตามธรรมเนียม คำว่าเครื่องบูชาตามธรรมเนียมเนี่ยก็คือเขาก็จะหมายถึง การจัดขันธ์ห้าตามพิธีกรรม ก็คือยกขันธ์ห้าบูชาบอกกล่าวครูบาอาจารย์ ขอใช้วิชาตามวิถีโบราณ สิ่งไหนที่จะต้องใช้ในพิธีก็ต้องนำมาร่วมพิธีด้วยนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ไว้ในขันธ์ห้าก็ได้นะ แค่เอามาร่วมในพิธี หลังจากทำพิธียกขันธ์ห้าบูชาครูเสร็จสรรพครบกระบวน เขาให้เอาเสื้อผ้านะผ้าที่ได้มานะของคนคนนั้นนะที่จะตามกลับมานั้นนำมาทำให้เป็นหุ่นนะไม่ว่าจะพันมัดยังไงก็ได้ ให้เป็นรูปทรงคล้ายคนเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็ไม่เป็นไร ขอให้มีครบสองแขนสองขา มีหัวมีลำตัว ทำยังไงก็ได้ให้เป็นรูปทรงให้เหมือนคนคนหนึ่ง แล้วก็ให้เขียนชื่อคนคนนั้นลงบนหน้าอกของหุ่นผ้าตัวนั้นด้วย ตำแหน่งก็ต้องบนหน้าอกของหุ่นตัวนั้นนะ ให้เขียนชื่อเขาไว้เขียนลงบนผ้านั่นแหละ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ตรงกับหัวใจนั้นก็ได้นะถ้าหากว่าฝ่ายนั้นเปลี่ยนชื่อก็ควรจะเลือกใช้ชื่อดั้งเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้จะดีที่สุด คนเคยอยู่คนเคยนอนด้วยกันคงทราบว่าชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ของอีกฝ่ายนั้น น่าจะชื่ออะไรกันบ้างอย่างน้อยๆตอนจีบกันก็คงจะมีข้อมูลอยู่บ้างเนาะ ถ้าฝ่ายนั้นเปลี่ยนชื่อนะแต่ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็ไม่เป็นไร หรือเราจะเพิ่มนามสกุล วันเดือนปีเกิดอันนั้นด้วยก็ได้ใช้แค่ชื่อเดียวนะ ชื่อคนที่ถูกตามชื่อเราไม่ต้องและเวลาท่องก็เอ่ยแค่ชื่อเขาก็พอช่วงที่เขียนชื่อนั้นน่ะ ช่วงที่กำลังเขียนชื่ออยู่นั้นก็ให้บริกรรมคาถาเรียกสูตรเรียกนาม การเรียกชื่อเป้าหมายนั่นแหละเวลาท่องก็เอ่ยชื่อเขาด้วยนะเอ่ยชื่อเขาแค่ชื่อเดียว แต่ช่วงที่เราเขียนนั้นก็ขอให้บริกรรมคาถาไปด้วย บทคาถามีอยู่ว่า นามนังสมาโสยุตตโถยุตตถะแห่งนามะทั้งหลาย อาจาริยะพึงหมายให้ อันนี้เราก็เอ่ยชื่อเข้าไปด้วยนะ ตามนั้นแหละ จะท่อง3จบก็ได้7จบก็ได้ จากนั้นให้จุดเทียนน้ำหนัก4 บาททั้ง2เล่มนั่นแหละแล้วก็ว่าคาถาบูชาเทียน ปุตตีรามตีอิสวระโอมา นรายะยัง คาถาบทนี้จะต้องท่องไปจนกว่าเทียนทั้งสองเล่มนั้นไม่หมด จะไม่รู้ละว่าจะกี่รอบก็แล้วแต่บริกรรมไปเรื่อยๆจนกว่าเทียนทั้งสองเล่มนั้นเทียนน้ำหนัก4 บาทนั่น เทียนที่จุด ไหว้ขันห้านั้นไม่เกี่ยวนะคนละอัน จะพูดถึงเทียนที่จุดสองเล่มนี้เท่านั้นแล้วก็ท่องไปวนไปบริกรรมไปจนกว่าจะจบ ก็คือท่องเฉพาะคาถาบูชาเทียนนะ ปุตีรามติอิสวะระโอมานะรายะยัง คือท่องวนอยู่อย่างนี้นะจนกว่าจะเทียนหมดเล่ม ขั้นตอนนี้หากสมาธิรวมจิตถึงขั้น ท่านว่ายิ่งดี อยู่ที่แรงอธิษฐานของคนทำ เชื่อว่าหากจิตนิ่งสมาธิสงบได้ขั้นแล้ว ยิ่งได้ผลไวท่านว่านะครับ เมื่อท่องบริกรรมจนครบ หรือจนเทียนหมดเล่ม แล้วให้เปิดหีบนั้นออก จากนั้นให้เตรียมวางหุ่นลงในหีบ แต่ยังไม่วางนะ ให้ถืออยู่บนปากหีบ ถือค้างเอาไว้ก่อน จะไม่วางลงหีบในทันที ถือเอาไว้ก่อน จากนั้นก็ให้บริกรรมคาถาอีกบทหนึ่ง ปิดท้าย โอมเทพรำลึก มหาเทพรำลึก นึกถึงตรึงจิตพิสมัย ร้อนจิตร้อนใจอยู่ไม่ได้ ร้องไห้รีบมา พระด้วยความเสน่หา เร็วๆไปฉุดเอา มาสู่เย่าเรือนเคหาของมันตามเดิม อิสรามตี อันนี้จะท่อง3จบ7จบก็ได้ ยิ่งมีสมาธิดียิ่งดี บริกรรมเสร็จก็เป่าลงไปในหุ่นผ้านั่นแหละ จากนั้นให้ส่งหุ่นผ้าลงนอนไปในกล่องไม้ หรือหีบอันนั้นแหละ แล้วก็ปิดฝาเฉยๆ ไม่ต้องมีอะไรมาทับ ไม่ต้องมีอะไรมามัด จากนั้นท่านว่าให้เก็บไปไว้บูชา คำว่าบูชานี้ก็เหมือนกับว่าบางคนก็เอาไว้บนหัวนอนนะ บางคนก็เอาไว้ใต้หิ้งพระ อันนั้นก็ว่ากันไป คำว่าใต้หิ้งพระนี่ก็คือบริเวณไหนก็ได้นะ แต่ก็ต้องระวังว่าจะมีใครไปแกะไปหยิบไปเห็นไปเจอว่างั้นเถอะหากเขากลับมาแล้วก็เก็บไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องเอามาท่องซ่อนไว้ให้ดี เชื่อว่าการทำพิธีนี้จะช่วยให้ผัวเมียที่เลิกลาหวนคืนสู่เหย้ากันอีกครั้ง แต่จะใช้เวลากี่วันนั้นต้องยึดถือผู้ทำพิธีเป็นหลัก หากสมาธิแน่วแน่พอก็จะใช้เวลาไม่นานเท่าใดนัก 3 วัน 7 วันท่านว่าเอาไว้แบบนั้นจะเป็นการดีมากหากทั้งสองฝ่ายยังไม่เริ่มต้นสร้างครอบครัวใหม่ เพราะพิธีลักษณะนี้เหมาะกับคู่ที่เพิ่งเลิกรากันไปไม่นาน หากคู่ไหนนานเป็นปีหรือเกินปีก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ เพราะการเลิกราหากอีกฝ่ายไปสร้างครอบครัวใหม่แล้วก็ไม่ควรทำ อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านไม่สนับสนุน หรือในกรณีที่หากอีกฝ่ายไม่กลับมา หรือทำพิธีไม่สำเร็จ ให้ถือว่าหมดบุญสิ้นเวรต่อกัน ขอให้แยกตุ๊กตาผ้านั้นออกจากหีบไม้ นำตุ๊กตาผ้าไปทิ้งนอกบริเวณบ้านเรานะ ไปทิ้งให้ไกลๆชายคาไปทิ้งให้ไกลๆ ซึ่งไม่ใช่บริเวณที่ดินที่เราอาศัยหลับนอนกินอยู่ตรงนั้นนะ ส่วนหีบจะเก็บเอาไว้ท่านก็ไม่ได้ห้าม และก็จะต้องบอกกันเสมอว่าพิธีกรรมแบบนี้ทางเราขอปฏิเสธ ไม่สามารถรับทำพิธีและก็ไม่ได้รับดูดวงผูกดวงให้ใคร ก็ต้องขออภัยกัน และสิ่งนี้คือความเชื่อเราก็ควรมีวิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากสิ่งที่นำเสนอ ไปขัดอกขัดใจท่านใด ผู้เล่าก็ต้องขออภัยกัน และหวังว่าท่านจะให้ความเมตตา หากไม่ชอบหรือไม่เชื่อ จะเลื่อนผ่านไปอย่างสุภาพ รู้จักให้เกียรติผู้อื่นตามวิถีของผู้เจริญ ทางช่องก็จะขอบพระคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ